สระแก้วชาวกัมพูชายังเคลื่อนไหวต่อเนื่องที่บ้านหนองจาน กำนันลี สั่งคนงานก่อสร้างแคมป์รองรับมวลชน ร่วมชุมนุมกดดันยั่วยุทหารไทย ขณะที่ประชาชนฝั่งไทยรวมพลังร้องเพลงชาติ มอบอาหารและน้ำดื่มให้ทหารแนวหน้า ความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาเมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 5 กันยายน 2568 ผู้สื่อข่าว รายงานจากภาพมุมสูงที่บันทึกได้บริเวณบ้านหนองจานถนน 58 และแนวรั้วชายแดนอำเภอโคกูสูงจังหวัดสระแก้วพบว่าพื้นที่ดังกล่าวยังคงมีความตึงเครียด และมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องยังคงมีชาวกัมพูชาเดินทางเข้ามายังจุดหน้าแนวไม่ขาดสายถึงแม้ว่าอาจจะไม่มากนัก ซึ่งคาดว่าด้วยอากาศที่แปรปรวนทั้งร้อนทั้งฝน ด้านกำนันลีอดีตทหารกัมพูชา ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้มีอิทธิพล และบารมีในบ้านหนองจานได้ออกคำสั่งให้คนงานที่จ้างมาด้วยเงินส่วนตัวช่วยกันก่อสร้างแคมป์พักชั่วคราว โดยใช้เป็นที่กำบังแดด และฝนสำหรับผู้ที่ถูกระดมมาร่วมชุมนุมกดดันทหารไทย การจัดตั้งแคมป์ดังกล่าวถูกมองว่า เป็นการเตรียมรองรับมวลชนให้อยู่ประจำพื้นที่ได้ต่อเนื่องและยาวนานขึ้นในขณะที่ฝั่งไทยพื้นที่บ้านหนองจานบรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความสามัคคีของประชาชนผู้รักชาติ ซึ่งยังคงเดินทางเข้ามาสมทบอย่างไม่ขาดสายชาวบ้านจำนวนมากรวมตัวกันอย่างสงบ เพื่อให้กำลังใจแก่พี่น้องทหารแนวหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์ชายแดน โดยต่างร่วมกันร้องเพลงชาติไทย กึกก้องไปทั่วบริเวณ เพื่อแสดงออกถึงพลังแห่งความรักชาติ และความภักดีต่อแผ่นดิน นอกจากนี้ยังมีประชาชนหลายกลุ่มนำอาหารน้ำดื่ม และสิ่งของจำเป็นมามอบให้แก่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้า พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณที่เสียสละดูแลความปลอดภัยของประเทศ ขณะเดียวกันบางคนยอมรับกับผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกโกรธแค้น เมื่อทราบว่าทหารไทยถูกด่าทอ และทำร้ายจากฝั่งกัมพูชาบางรายถึงขั้นยืนยันว่า หากทำได้ก็อยากจะออกมาด่ากลับแทนเจ้าหน้าที่ เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของทหารไทยและอธิปไตยของชาติ อย่างไรก็ตามจากภาพรวมล่าสุดพบว่าฝั่งไทยยังคงตรึงกำลังทหารรักษาความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง โดยมีชาวบ้านร่วมเป็นกำลังใจอย่างใกล้ชิด ส่วนฝั่งกัมพูชาภายใต้การนำของกำนันลีก็ยังคงเสริมกำลังมวลชนด้วยการจัดหาที่พักและสิ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้ชุมนุมสถานการณ์ จึงยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดว่า จะมีความเคลื่อนไหวที่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยเพิ่มเติมหรือไม่